This is my right, a right given by God.
ประจำนะเป็นพนักงานประจำคนหนึ่งนะอยู่ที่แหลมฉบังฮะก็ทำงานที่นั่นมาประมาณห้าปีนะครับทำงานประมาณห้าปีซึ่งห้าปีเนี่ยผมสตาร์ทรายได้ที่ประมาณ แปดพัน บาทผ่านมาห้าปีรายได้ผมเพิ่มขึ้นประมาณออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแค่นั้นเองที่ได้มาแล้วถามว่าแล้วชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยผมก็ยังต้องตื่นแต่เช้าไปรูดบัตรทำงานเหมือนเดิมนะยังต้องขับมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมฮะสิ่งที่ได้ห้าปีที่ผ่านมาคืออะไรนะฮะผมได้รถตั้งสองคันฮะ Honda Wave หนึ่งคันกับ Yamaha Mio ฮะ นะฮะแล้วก็มีบ้านหลังหนึ่งฮะบ้านพร้อมหนี้สินนะราคาล้านกว่าบาทแค่นั้นเองอันนั้นคือที่ได้จากงานประจำนะแล้วก็พอได้มีโอกาสมาเจอธุรกิจเอ็มซาเนี่ยก็เปิดใจแล้วก็ลงมือทำเต็มที่เลยจนปัจจุบันก็สามารถที่จะสร้างรายได้เดือนมากกว่าเดือนละหนึ่งแสนบาทได้นะครับวันนี้เรามาดูกันที่ว่าคือจุดเริ่มต้นเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมันสำคัญขนาดที่เราขนาดไหนที่เราจะต้องตอบคำถามตัวเองให้ชัดเจนและมันสำคัญมากขนาดที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองกับคำว่างานเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตแล้วก็คุณภาพชีวิตของเรามันขึ้นอยู่กับงานที่เราทำมันเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอคือสมัยก่อนที่บอกว่างานเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตหมายว่าคือทำแล้วแต่แต่ในของงานที่เราทำอยู่สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกงานประจำเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้สร้างชีวิตผมหรอกครับ นะมันเป็นแค่งานนะฮะเลี้ยงชีวิตเราไปวันๆแค่นั้นเองนะรายได้ที่เราได้มามันก็คือใช้เป็นเดือนชนเดือนไปแบ่งจ่ายให้คุณพ่อคุณแม่บ้างฮะค่าใช้จ่ายส่วนตัวบ้างมันก็จบแล้วยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับแต่พอเราเริ่มทำมากขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งยิ่งเหนื่อยยิ่งเหนื่อยยิ่งเหนื่อยมากขึ้นแต่แต่พอมารู้จักเอ็มซาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเราได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับวันนี้ ผมอยากให้เราดูภาพนี้ก่อนฮะเคยเห็นภาพนี้ไหมฮะ ภาพนี้ผมจะคุ้นเคยมากๆสมัยเด็กๆฮะสมัยเด็กผมจะคุ้นเคยคุ้นเคยกับภาพนี้มากกับการจับจอบจับเสียมนะฮะเหมือนกับเวลาเราใช้เครื่องมือเนี่ยหรือว่าเราจะขุดสระ จะขุดสระเนี่ยถ้าเราใช้จอบขุดคิดว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ครับถึงจะสามารถขุดสระลูกหนึ่งเสร็จได้ คิดว่านานไหมฮะ นานมากๆกว่าจะเสร็จนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่าถ้าเราใช้เครื่องมือที่มันสร้างรายได้เดือนละหมื่นเราก็จะได้แค่เดือนละหมื่นเหมือนสมัยก่อนที่ผมทำงานอยู่นั่นแหละครับคืองานประจำเนี่ยผมทำมาห้าปีผมก็คิดต่อว่าถ้าเกิดว่าทำต่อไปอีกสักห้าปีเนี่ยรายได้เราจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนเราไม่ต้องรอให้ถึงห้าปีแล้วครับแค่ดูรุ่นพี่ที่อยู่มาก่อนเราเนี่ยนะรุ่นพี่ที่อยู่มาก่อนเรานะผ่านมาสิบกว่าปีรายได้ของเขาก็แค่ประมาณหมื่นกว่าบาทเหมือนกันนะยังขับมอเตอร์ไซค์เหมือนผมอยู่เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเพราะอะไรเพราะเครื่องมือที่ว่างานประจำเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะ ให้รายได้เดือนละแสนกับเราได้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ซะนะเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ซะเราจะขุดสระเหมือนกันแต่เราใช้อะไรฮะ เราใช้รถแมคโครขุดนะวันเดียวก็เสร็จไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จ นะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าถ้าเราใช้เครื่องมือที่มันสร้างรายได้เดือนละล้านเราก็จะได้เดือนละล้านเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่เราใช้ครับตัวเราขยันมุ่งมั่นอดทนครับ มันยังไม่รวยฮะมันต้องบวกกับเครื่องมือที่ถูกต้องด้วยมันต้องบวกกับเครื่องมือที่มันสามารถสร้างรายได้เดือนละแสนให้เราได้เช่นเดียวกันเราถึงจะรวย เห็นไหมฮะมันอยู่ที่เครื่องมือฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงเราเพียงแค่เราไปเนี่ยเปลี่ยนเครื่องมือเราใหม่แค่นั้นเองนะฮะเปลี่ยนเครื่องมืออะไรเปลี่ยนจากงานประจำเนี่ยลองมาทำธุรกิจดูซิว่าทำไมต้องทำธุรกิจเนี่ยวันนี้เราลองดูสิครับนะระหว่างลูกจ้างกับเจ้าของธุรกิจสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรอย่างแรกเลยคือเรื่องของรายได้ครับรายได้ของลูกจ้างไปฮะรายได้แค่เดือนละหมื่นกว่าบาทประมาณหลักหมื่นแต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับรายได้หลักแสนหลักล้านที่เขาได้นะฮะ รถเป็นไงฮะ Honda Toyota อย่างที่บอกได้แล้วครับ Honda Wave ที่ผมใช้ประจำนะลูกจ้างนะแต่พอเป็นเจ้าของธุรกิจปุ๊บนะฮะขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู กันเห็นไหมฮะรถเบนซ์รถ บี เอ็ม ที่วิ่งกันตามท้องถนนเนี่ยเจ้าของธุรกิจทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันในเรื่องของรถละบ้านเราเนี่ยอยู่บ้านเช่าอยู่ทาวน์เฮาส์นะครับแต่เจ้าของธุรกิจเขาอยู่บ้านเดี่ยวอยู่คฤหาสน์ราคาหลายสิบล้านบาทเห็นไหมครับวิถีชีวิตลูกจ้างไปนะครับถูกกำหนดตามรายได้นะฮะบางคนบอกไปเดินห้างสรรพสินค้าไปเห็นเสื้อตัวหนึ่งสวยมากอยากได้อยากซื้อครับแต่พอพลิกดูป้ายราคาไปฮะแขวนไว้เหมือนเดิม นะไม่ต้องเดินห้างแล้วครับแค่ไปเดินตลาดนัดนี่ก็เสียวแล้ว เห็นไหมแค่เดินตลาดนัดนี่อุ้ยดูกางเกงตัวหนึ่งอยากได้เหลือเกินพลิกป้ายมาดูสี่ห้าร้อยบาทแขวนไว้เหมือนเดิมฮะเพราะอะไรฮะเรายังไม่สามารถที่จะกำหนดมันได้ นะบางคนโอ้ยเงินในกระเป๋าตังค์เราเงินเราเงินเราแต่พอเวลาจะใช้จริงๆฮะเรา control เรา control มันหรือมัน control เราฮะมัน control เราอยู่ฮะเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเขาสามารถกำหนดวิถีชีวิตของเขาเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเห็นไหมครับและที่สำคัญเนี่ยเวลาเราขายแรงบวกกับขายเวลาเพื่อแลกกับเงินแลกกับรายได้เราต้องตื่นแต่เช้าเข้าไปรูดกันนะเข้าไปรูดบัตรทำงานเป็นกะเป็นเวลาใช่ไหมครับอ่าแล้วก็รับรายได้ออกมาบางคนก็เป็นพนักงานรายวันบางคนก็เป็นรายเดือนแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเขาเป็นไงฮะเขาใช้เงินซื้อเวลาเราได้นะฮะตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่เขามีพวกเราเนี่ยทำงานแทนเขาอยู่นะสมมติว่าในโรงงานนั้นเนี่ยเขาจ้างพนักงานมาพันคนแต่ละคนเนี่ยทำงานให้เขาคนละแปดชั่วโมงในวันนั้นเนี่ยเขาได้เนื้องานแล้ว แปดพัน ชั่วโมงเลยครับแต่ตัวเขาเองไปเที่ยวรอบโลกที่ไหนก็ไม่รู้ผมทำงานมาห้าปีกว่าผมยังไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของบริษัทเลยฮะ หน้าตาเป็นไงผมไม่เคยรู้เลยเพราะอะไรฮะเขาอยู่ไหนไม่รู้อะแต่ก็ยังมีพวกเราเนี่ยทำงานให้เขาอยู่เขาว่าใช้เงินทำงานแทนได้เห็นไหมครับแล้วก็การท่องเที่ยวเราก็เที่ยวแบบประหยัดนะไปใกล้ๆไปไกลไม่ได้ถ้าไปไกลก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะถ้าเป็นพวกเราก็ใกล้ๆเนี่ยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวใช่ไหมสวนเสือศรีราชาใช่ไหมไปจนเสือจำหน้าได้บางคนน่ะนะว่างไม่รู้จะไปไหนก็ไปสวนเสือนี่แหละนะพาลูกพาหลานไปนะแต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นไงฮะเราเที่ยวแบบ first class เลยฮะนะเที่ยวแบบ first class ต่างประเทศและในประเทศด้วยเห็นไหมครับและถามว่าธุรกิจที่มันมีเยอะแยะมากมายเนี่ยแล้วเราจะเลือกทำธุรกิจอะไรนะมันถึงจะสามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เพราะบางคนเนี่ยก็บอกว่าธุรกิจแล้วมันต้องลงทุนเยอะใช่ไหมมันต้องมีประสบการณ์ แต่วันนี้เราลองมาศึกษาเนี่ยฮะธุรกิจเครือข่ายครับ Y Network เนี่ยทำไมต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายแล้วถามว่าวันนี้หลายๆคนที่มาบอกเล่าให้เราฟังแล้วผมก็หลักพันหลักหมื่นหลักแสนกันเยอะมากบางคนหลักล้านเลยทีเดียวนะฮะมันสามารถสร้างรายได้ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะทำไมต้องเป็นธุรกิจ เครือข่ายนะฮะ เหตุผลข้อที่หนึ่งเลยธุรกิจเครือข่ายลงทุนน้อยรายได้เพิ่มแบบทวีคูณและไม่มีความเสี่ยงไม่เสี่ยงยังไงรู้ไหมฮะมีใครจะล้มละลายด้วยเงินสามร้อยบาทไหมฮะ ไม่มีแน่ๆซื้อหวยหมดเยอะกว่านี้ถูกต้องไหมเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้ววันที่สิบหกเนี่ยนะเตรียมตัวซื้อหวยได้เลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่มีความเสี่ยงเลยแต่ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปฮะต้องลงทุนหลักล้านถึงจะมีกำไรหลักแสนแต่ถ้าอยากได้กำไรหลักล้านก็ต้องลงทุนหลายหลายหลายสิบล้านจะเป็นลักษณะแต่เอ็มซาทุกคนลงทุนแค่สามร้อยบาทคุณนิติโรจน์เดือนละสองล้านกว่าลงทุนเท่าไหร่ครับสามร้อยบาท คุณพิจรุงศักดิ์ลงทุนเท่าไหร่ครับได้เดือนละล้านเจ็ดก็สามร้อยบาทเหมือนกันเห็นไหมครับไม่มีความเสี่ยงใดเลยทุกคนเนี่ยลงทุนเท่ากันหมดเลยและมันยังสามารถผ่อนแรงและร่นระยะเวลาได้เราไม่ได้ทำงานเหนื่อยคนเดียวครับเราไม่ต้องรอเป็นสิบปียี่สิบปีที่จะสามารถมีรายได้เดือนละแสนเดือนละล้านได้นะเราสามารถย่นย่อระยะเวลาได้มันเหลือเพียงแค่ไม่กี่เดือนบางคนก็ไม่เกินหนึ่งปีก็สามารถทำได้แล้วยังสามารถเกษียณตัวเองและเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานได้ด้วยนี่คือความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายที่หลายๆคนเนี่ยไม่เคยมองเห็นเลยผมสมัยก่อนก็เป็นคนหนึ่งที่เกลียดเครือข่ายเหมือนกันถ้าบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเข้ามาเอาอีกแล้วชวนฉันไปขายของแน่ๆเราก็ไม่ชอบเห็นไหมครับอันนี้นี่คือสิ่งที่เรามองเห็นนะครับแล้วถามว่าวันนี้ทำไมมันจึงต้องเป็นธุรกิจ M Star Network นะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าเหตุผลข้อที่หนึ่งเลยนะก็คือบริษัทมีความมั่นคงผู้บริหารมีวิสัยทัศน์กว้างไกลสมัยก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสกับ M Star เนี่ยตั้งแต่คอร์สเดเวอร์รุ่นที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ผมได้เข้าไปสัมผัสวันนั้นก็คือไปเห็นคุณหมอรพาไปเจอคุณหมอพนินครั้งแรกในชีวิตตอนนั้นแล้วก็ได้มีโอกาสไปฟังท่านเองเนี่ยท่านบอกว่าอยากขยายธุรกิจไปต่างประเทศด้วยด้วยระบบ One Code One World สมัยนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่เชื่อว่าเขาจะทำได้จริงหรือเปล่าก็คือไปฟังวิสัยทัศน์แต่พอระยะเวลาผ่านมาไม่ถึงปีเขาเปิดที่กัมพูชาได้และเขาก็เปิดที่ประเทศญี่ปุ่นได้ซึ่งนั่นหมายความว่าท่านพูดจริงแล้วทำจริงเป็นจริงอย่างที่ท่านพูดเอาไว้นั่นก็คืออะไรฮะเขายืนหยัดและก็ยืนกรานที่จะทำให้เอ็มสตาร์เนี่ยขยายไปทั่วโลกได้แล้ววันนี้ปีที่แล้วยอดธุรกิจเอ็มสตาร์เท่าไหร่ครับสามร้อยกว่าล้านแต่วันนี้ปีนี้คุณหมอประกาศเท่าไหร่ฮะ สองพัน กว่าล้าน ถ้าเอ็มสตาร์ได้เยอะขนาดนั้นเราขอกี่ล้านดีฮะ ขอส่วนแบ่งหน่อยเห็นไหมครับนี่แหละคือสิ่งที่เราจะได้เห็นเพราะอะไรคือ